ก็สวัสดีครับวันนี้ผมสันติเพชรนะฮะ 5310061212 นะฮะจะมาประกอบ ด้านตูดนะฮะตูดของจักรยานฮะ เรามา ทำความรู้จักกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันเลยนะครับผม เลือกชิ้นงาน Assembly นะฮะแล้วเอางานมันออกมานะฮะ เอางานทั้งหลายแหล่ออกมา เฟรมออกมาก่อนนะฮะ เราก็เลือกโฟนนะครับโฟนไปแล้ว เราก็ไปที่ หาไม่เจอ To Component Rotate ไหมครับ by Delta นะครับ ใส่เป็น15นะครับเมื่อกี้ทำผิดนะฮะ ใส่ไหมครับ ไม่ได้คลิกครับ ใส่แล้วนะฮะ มาเอาล้อมานะฮะ ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  ก็ดูตามกันไปนะครับบางอันผมก็จะไม่อธิบายนะฮะ ก็เหมือนคล้ายๆกับ ชิ้นแรกนะครับชิ้นแรก เหมือนกับล้อหน้าฮะ
그 무엇과 비교할 수 있을까요? 그 무엇과 바꿀 수가
เบื่อครับงานนี้ เบื่อจริงๆครับ
있나요? 그대의 사랑을,
ต่อไปเราจะให้มันหน้าสัมผัสมาชนกันนะฮะ
그대의 마음을
งานที่หนึ่ง
그 누가 대신할 수 있나요?
งานที่หนึ่งก็ได้พูดไปแล้วนะฮะ นะฮะ
You are my
แบบนี้นะฮะ
everything to me. You are my
ปาดไป
everything to me.
นะครับ
하늘의 별처럼
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
환하게 비춰주리. 그대는
เจอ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 
나만의 사랑, 영원한 나만의 사랑. 우리 사랑해요. 그대 하나면 난 충분해요.
ล้อหมุนได้ตามปกตินะฮะ
이별하는 일 없을 요. 그대에게 상처 주
ใส่แกนเบาะนั่ง
는 일, 눈물 흘리게 할 일 나 없도록.
เอาเบาะออกมานะฮะ กดเมทเข้าไปเมทกับ
You are my everything to me.
ยันมันลงไปนะฮะ
You are my everything to me.
ครับผม
우리 변치 마 요.
ตื่นตื่น
세 월이
ตื่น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 
흐 른데 도 그 대
กด F5 นะฮะเลือก filter
는 나만 의 사랑, 영원한 나만의 사 랑.
เขียนนะครับ
우리 사랑해 요.
ตอนนี้
슬픔 없는 세 상에서
ใส่ขนาด125นะครับ ใครนั่งตอนนี้นี่ขี้ทะลุเลยนะฮะ <laughs> ขี้ทะลุกันเลยทีเดียวเชียว ฮะ เดี๋ยวไปนั่งเล่นนะฮะว่าจักรยานนี้ ไม่ใส่เบาะนะฮะ เอาไปใส่
영원히
หัวตะเบาะนะฮะ
너와 꿈꾸고 싶다.
จริงๆมันคือที่ล็อก นั่นแหละครับ เมทเหมือนกันนะฮะ ให้มันเข้าศูนย์กันนะฮะหยิบมา
기분 좋은 바 람을 따라 눈이 부신 저 하늘 아래
ต่อไป อาจจะให้พาราเรลกับทาง
아름 다운 노 래 와 좋은 향 기 로 가
ด้าน ยังไง พาราเรลกับทางด้านไลท์นะครับ มันจะขึ้นได้ทางเดียวว่างั้นนะ
너와 걷는 길
นะครับ
기 억 하니
ตื่นตื่น ตื่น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 
처 음 만났던
select all ครับ
어 색 하고
select all select all
낯선 시간 들
ตรงนี้ครับกับตรงนี้เมทกันนะครับ
서툴고 어렸던 날
น่าน เป็นจังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือครับ
그저 말없이 지켜준 내게 고마 워.
ใส่ อะไรเข้ามา
지쳐있던 가 슴 이 다시 숨 쉬고
ใส่เข้าหนุนเบาะเข้ามา มันเข้ามา ใส่เข้ามาแบบเริ่มหนุนเบาะ
가난해진 마음이 빛을 찾았어. 영원토록 이렇 게
โอ้ยสวยงามครับสีแดง
너의 손 잡고 같이 걷고 싶어.
control เข้ามา
우리 둘 만 의 세 상 에
control นี่คือการก๊อปนะครับกด control
사랑하 는 내 사람과
control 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 ครับผม
함께
ตรงนี้นะฮะ
지지 않을 그 시간 동안 잊 지 못 할 많은 기억들
ทำให้ตรงนี้มันติดกัน และรูนะฮะ
웃음과 눈물 속에
ที่ไหน
언제나 날 믿어 준 건 바로 너 였 어.
โอ้ยสวยงามครับ ตึ๊บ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 นะฮะโอ้สวยงาม
지쳐있던 가 슴 이
ทำเหมือนกันนะฮะไม่พูดต่อ
다시 숨 쉬고
ทำเองนะครับผม เข้าใจนะฮะว่า
가난 해진 마
งานผลิตมันเป็นงานที่
음이
ร้อนเหนื่อยจริง
빛을 찾아서 영원토록 이렇게
มีคนทักไลน์มาครับ
너의 손잡고 같이 걷고 싶어.
ไม่สนใจฮะ
우리 둘만의 세상에 사랑하는 내 사랑과 함께
เอาเหล็กประคองเบาะออกมาครับ
아무 도 우 릴 방해하지는 않아. 시간에 쫓겨야 할 이유도 없어. 때로 멀리 있어도 같은 마음 하나로 같은 꿈
เกเลยครับ
을 꿀 수 있다면
มั่ว ใช่ไหมครับโรเตทนะครับ
아주 오랜 시간이 흘러 지나서 아주 오래 지나서 나의 모습이 조금
ขำครับขำนิดหน่อย
달 라도 조금 달라도 이렇게 너와 둘이서
เอาดาเมจมันเข้าไปข้างในนะฮะ
꿈 을 꾸 고 싶어. 나의 소원이 되어준 나의
บางอย่างผมก็จะข้ามไปนะฮะ
되어준 너와
ว่าไม่ต้องใส่ไม่เข้าใจนะ
아주 오랜 시간 이
พยายามเยิงก็ไม่ใส่นะฮะ
흘 러 지나서 오랜 시간이 흘 러 서 나의 모습이 조금 달라도 조금은 다를지라도 이렇게 너와 둘이서 꿈을 꾸고 싶어.
ยัดเข้ามาแล้วโอ้โห
나의 기적이 되어준 나의 꿈을 함께 해준 너와. 오랜 세월 이 흘 러도 영원히 너와 꿈꾸고 싶어.
มันเข้ามาครับ Confidence มันครับ มันลงมาให้ได้นะฮะ ไปเข้า จึ๊บมันไม่ได้อยู่ดีฮะ